ก็ผมวิ่งทุกวันรับคนงานทุกวัน
ครับ
แต่มันช่วงนี้มันนั่นไง
นี่เป็นเบาะ22นะครับ
เสียงเครื่องเงียบฉี่
เงียบเครื่องมันนั่นน่ะ วิ่งลงป๊อดป๊อดเลยน่ะ
นั่งได้กี่คนนะพี่ถึง30ไหม ประมาณ
เมื่อก่อนมัน30กว่าคนแหละมัน35เนี่ย
อ๋อ
35ที่นั่งอ่ะ เมื่อก่อนมัน30
ครับ
แล้ว34แล้วเมื่อก่อนน่ะแล้วไปมามันไอ้นี่ไง
มีประตูขึ้นลง
งานไม่มี
หน้าหลังนะครับ
ครับ แต่ล็อก ประตูไว้ข้างหน้าใช้ประตูลมไง
อ๋อข้างหน้าใช้ประตูลม
ประตูลม
อันนี้ก็จอดเหมือนกันเวลา5 โมงก็คนงานไปรับคนงานในบริษัทใช่ไหม
ครับเนี่ยบริษัทใกล้ๆเนี่ยอันนี้ติดโควิดมันไม่ได้วิ่งคันนี้
ติดโควิด
วิ่งเป็นบางคันคันนี้
ปิ
มันไม่มีกำหนดนะยังไม่มีกำหนดเลยอ่ะ
ด เขาจะปิดโรงงานหรือว่าไงพี่
ไม่ได้ปิดล็อกเขาให้คอยแต่ไม่มีกำหนดไม่รู้กี่เดือนถึงจะได้วิ่ง
อืม
นะ มันวิ่งเป็นประธานนี่ก็เพิ่งมาวิ่งเนี่ย
อ่ะฮะ แล้วเกียร์มันดีไหม
เกียร์ก็ดีเกียร์ไม่มีปัญหา
ไม่หลุดไม่หอนไม่ดอนไม่เด้งใช่ไหม
ไม่มี ต้องโหนกเกียร์
เกียร์6เกียร์นะครับแต่อยู่ตรงไหนพี่
แต่
พัดลมเปิดตรงไหน
พัดลมนี่ครับ
ระบบ
พัดลมมีไฟ
อันนี้เป็น
หลังคาเนี่ยไฟเนี่ย
อ๋อ
ไฟนี่
แล้วพัดลมล่ะ
ฮะ พัดลมก็เปิดนี่แหละเดี๋ยวทำไมไม่ติด ปกติมันติดนะ สายมันขาดป่ะ
ระบบเครื่องเสียงไม่มีนะ
ไม่มี
เห็นพี่เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้วิ่งแล้วใช่ไหม
ไม่เขาให้วิ่งแต่ผมไม่วิ่ง
โอ้พี่ไม่วิ่ง
ผมยังไม่วิ่งเห็นจะวิ่งไงเนี่ยพาเลทเนี่ย
อ๋อครับ
ใส่ฟิวขาดแล้วมั้ง
พี่เปลี่ยนมาวิ่ง6 ล้อขนไม้พาเลทใช่ไหม
ได้
นี่นะครับนะ6 ล้อขนไม้พาเลท เลยจะขายรถบัสออกนะครับที่จะมาวิ่ง6 ล้อคันนี้
โอ้แสดงว่าฟิวขาดแล้วมั้งเนี่ย
พัดลมไม่ติดใช่ไหม
มันก็ติดนะทีแรก เนี่ยมันฟิวมีฟิวอยู่เดี๋ยวดู พัดลมมันติดทุกตัวแหละ
ครับผม
แสดงว่าฟิวมันขาดไม่เปิดนานแล้ว
เดี๋ยวผมต้อง ไปสอบถามเรื่องทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับเห็นว่าโอนย้ายไม่ได้ ถ้าโอนย้ายไม่ได้เราก็รับซื้อนะครับแต่ว่าเราต้องคุยราคากันอีก ทีหนึ่ง ทะเบียนมันเป็นยังไงครับพี่อ่ะ
ทะเบียนมันคือเขาโอนเขามอบอำนาจมาเรียบร้อยแล้วพอจะได้ไอ้ นั่นปั๊บเขาก็เลยตายก่อนอาทิตย์หนึ่งพอตายอาทิตย์หนึ่ง ไอ้ประกอบการถึงมารอประกอบการไง
อ๋อฮะ
เรื่องมันเป็นยังไง
ก็เจ้าของตายแล้วก็ลูกเต้าก็ไม่
เขาซื้อคันนะเขาจะประกอบการนี้ไปใส่ ใช่ไหม
แล้ว
แล้วพอนั้นเสร็จพอพ่อตายปั๊บเขาขายจังเลยไม่รู้ขายยังไง
แล้วป๋าไม่บอกให้เขาไปฟ้องศาลให้
ผมติดต่อเขาไม่ได้ไม่รู้เขาอยู่
ติดต่อไม่ได้ก็คือ
ตามหลักเขาต้องเอาประกอบการเขาคืนแต่รถเขามีคันนะ
ครับ
รถเขามีคันแต่คราวนี้เขา พอพ่อเขาตายปั๊บเขาประกาศขายรถเลยเขาไม่ได้ไป
อ๋อ
ยังเอาคันนั้นมาเข้าไม่ได้
ได้ครับผมได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมคุยราคากับพี่เขาก่อนนะครับ สรุปคุยราคากันจบแล้วนะครับ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม กระเป๋าเจมบอลนะ โอ้ครับเฮาจะกลับฮอดย่ำใดเนี่ย
ไว้แต่ลม
อันนี้โซเฟอร์สอนอากเหมือนเดิมนะครับแหละสอนอาก FC เยอะเลยเมื่อกี้เขาถามหาสอนอากเลยวะ
ติดเคอร์ฟิวไหมไม่ติด
มีเคอร์ฟิววะ
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมี
อีสานเราไม่มี
โอเคเดี๋ยวรีบ ไปเขียนสัญญาซื้อขายก่อนครับผม แต่ได้กลับเพราะว่าตอนนี้อยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีกว่าจะถึงกาฬสินธุ์ โอเคครับ พี่เก็บของเลยเดี๋ยวผมเขียนสัญญารอ